โดราเอมอน The Movie ตอนโนบิตะกับผู้กล้าแห่งอวกาศ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดดวง 12 ราศีนะคะ รายการของเราก็พร้อมจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของทั้ง 12 ราศีประจำทุกๆวันเลยนะคะ
จ้า
จันทร์ถึงศุกร์มาเจอกันแบบนี้ 8:30 ถึง 10 โมงนะคะ แม้แต่ว่าเสาร์อาทิตย์ก็มีคำพยากรณ์ให้คุณผู้ชมได้อ่านด้วยก็ครบ 7 วันพอดีนะคะ
ครับ
วันนี้ก็อยู่กับแพรและอาจารย์พรพจน์ ลีลาประเสริฐเช่นเคยค่ะ
จ้ะวันนี้ก็ สัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมจะหมดไปละนะครับแต่ว่าวันนี้ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวคำพยากรณ์ดวงรายวันของทั้ง
ค่ะ
12 ราศีอดไม่ได้
ค่ะอาจารย์
ที่จะพูดถึงกระแสในเรื่องของซีรีส์นะครับขององค์พระพิฆเนศครับ
ค่ะ ค่ะพระพิฆเนศมหาเทพแห่งความสำเร็จนะคะก็ต้องบอกว่าได้รับความน่าเชื่อถือนะคะได้รับความเคารพบูชาจากคนไทยเนี่ยเป็นอย่างสูงมาช้านานแล้วด้วยนะคะซึ่งซีรีส์ที่เรานำมาออกอากาศทางสถานีมิราเคิลของเรานะคะก็ได้นำเรื่องราวขององค์ท่านตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ
จ้ะ จ้ะ ใช่
ตั้งแต่ประวัตินะคะตั้งแต่ท่านประสูติรวมถึงเคล็ดลับเทคนิคต่างๆนะคะเรื่องราวขององค์ท่านเรื่อยมาจนว่าทำไมคนไทยนะคะถึงให้การนับถือองค์ท่านเป็นอย่างมากขนาดนี้นะคะก็สามารถติดตามชมได้นะคะเรามีให้ชมทุกๆวันเลยนะคะสำหรับจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้จะออกอากาศเวลา
ประสูติ ครับ จ้ะ ครับ
2 ทุ่มนะคะเสาร์อาทิตย์จะเป็น
อืม
6 โมงเย็นนะคะซึ่งทั้ง
ครับ
7 วันหากใครยังไม่ถึงบ้านนะคะเรามีอีกหนึ่งช่องทางที่ให้คุณผู้ชมได้รับชมด้วยไลฟ์สดนะคะก็เช่นเดียวกับรายการของเราตอนนี้เลยนะคะตอนนี้ใครชมไลฟ์สดอยู่นะคะก็พิมพ์ข้อความมาทักทายกันได้ซีรีส์พระพิฆเนศก็เหมือนกันนะคะสามารถรับชมทาง
ไลฟ์ จ้ะ
Facebook Fanpage ของเราค่ะ Miracle Channel TV นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าออกอากาศมาแล้วนะคะประมาณ
ครับ
1 เดือนด้วยกันนะคะก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากทีเดียวนะคะแล้วก็มีกิจกรรมในรายการให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันด้วยนะคะต้องบอกว่าเป็นความใฝ่ฝันนะคะของชาวพุทธหรือว่าผู้ที่ชอบปฏิบัติธรรมหรือให้การเคารพนับถือเกี่ยวกับพระพิฆเนศหรือพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นอย่างมากที่อยากจะเดินทางนะคะไปที่
1 เดือน จ้ะ จ้ะ ไปที่ประเทศ
อินเดียนะคะก็มีหลายสถานที่นะคะที่บอกว่าต้องเป็นเขาเรียกว่าจุดมาร์คสำคัญนะคะสำหรับใครที่อยากจะเดินในสายของการปฏิบัติจริงๆเนี่ยก็อยากจะไปครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะซึ่งทางรายการของเราก็เลยมีกิจกรรมนะคะมาให้ร่วมสนุกก็น่าจะรู้ผลนะคะหลังจากซีรีส์จบนะคะอาจจะอยู่ช่วงปลายปี
อินเดีย จ้ะ ครับ จ้ะ จ้ะ ครับ ครับ
นะคะประมาณธันวาคมนะคะตอนนี้ก็ใครชมรายการแล้วอยากจะเดินทางไปประเทศอินเดียนะคะก็
อือหือ
ทำตามกติการ่วมสนุกกันนะคะ
จ้ะ
แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีจากสถานีของเราค่ะ
ก็ต้องถือว่าเป็น ซีรีส์ที่แบบครบถ้วนจริงๆอ่ะประวัติตั้งแต่เริ่มต้นและที่สำคัญอย่างที่แพรบอกในเรื่องของเคล็ดลับในการบูชาอย่างถูกต้อง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือสำคัญก็อยากจะฝากสำหรับใครที่สนใจผมทวนเวลาออกอากาศอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ ก็สำหรับวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ออกอากาศเวลา 2 ทุ่มคืนนี้มีนะคะ
จ้า
ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ 6 โมงเย็นนะคะ ทางสถานี Miracle ของเราหรือว่ารับชมทางไลฟ์สด Facebook Fanpage นะคะ Miracle Channel TV รายการของเราก็ชมได้ด้วยนะคะ
จ้า
จ้ะ ลุยเลยไหมคะเดี๋ยวแจ้งช่องทางก่อนดีไหมคะ
ยั งไม่แจ้งอย่างนี้ครับก่อนจะเข้าสู่ภาคพยากรณ์ผมถูกบังคับ
ค่ะ อะไรคะอาจารย์
นะเดี๋ยวเราจะจัดโปรโมชั่น
โปรโมชั่นอะไรคะอ้าวทำไมหนูไม่รู้
ดีไหมดีไหมดีไหม พูดเป็นคนบังคับบอกไม่รู้นะฮะก็คุยกันนะกับแพรกับน้องทีมงานก็ความจริงหลายขวบปีที่ผ่านมาถ้าคุณผู้ชมเห็นคำถามที่ส่งเข้ามานะก็มีหลายท่านนะครับที่บอกว่าอยากจะให้ผมเนี่ย
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม
ตั้งชื่อให้
ค่ะเยอะทีเดียว
จนแล้วจนรอดก็ไม่ได้ตั้งนะครับ
แต่ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่ามีการจัดสอนจัดอบรมและตรวจชื่อ
มีไปแล้ว
แต่มีประเด็นแบบนี้จัดโปรโมชั่นนะ
ค่ะ
สำหรับ เด็กเกิดใหม่
เด็กเกิดใหม่
เด็กเกิดใหม่แล้วอยาก
ค่ะ ให้อาจารย์บอกเองดีกว่า เดี๋ยวหนูพูดผิด
นะครับ เด็กเกิดใหม่ที่ก็เพิ่งคิดกันเมื่อสักครู่เดี๋ยวก่อนเข้ารายการนะเด็ก
ค่ะ
ที่เพิ่งถือกำเนิดขึ้นมาแล้วคุณพ่อคุณแม่มีความประสงค์อยากจะให้ตั้งชื่อบุตรให้ผมยินดี
ค่ะ ว้าวนะคะ
เพราะว่าวันนี้ช่วงท้ายรายการก็มีจดหมายด้วย
ใช่แล้วค่ะเราจริงๆเราเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะสำหรับ
ครับ
SMS อันนี้เราก็คุยกันนะคะว่า ปกติแล้วในรายการเนี่ยอาจารย์จะไม่สามารถตั้งชื่อให้เพราะว่ามันเยอะมากนะคะแล้วก็ต้องดูเรื่องของวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและ
ไม่มีเวลาตั้งจ้ะ ครับ
ชื่อกว่าถ้าเราตั้งขึ้นมาแล้วไม่ถูกใจอีกก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนกันอีกนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะพอดีว่าเมื่อวานเย็นนะคะมี
ใช่แล้ว ครับ
ลูกสาวนะคะจากแฟนรายการท่านหนึ่งนะคะเพิ่งจะกำเนิดนะคะเมื่อเย็นเมื่อวานแล้วก็อยากจะให้อาจารย์พรพจน์นะคะได้ตั้งชื่อให้
ใช่ ครับ
ครั้งนี้ก็เลยพิเศษ
ใช่แล้วครับคือน้องทีมงานก็น่ารักเมื่อวานน้องทีมงานก็โทรไปตอนเย็นคลอดหรือยังคะ
ใช่แล้วค่ะ นะยินดีด้วย
ก็บอกว่า ขอแสดงความยินดีผ่านหน้าจอทีวีด้วยแล้วเดี๋ยวยังไงตามสัญญาฮะผมจะตั้งชื่อแล้วก็จะจัดส่ง
ค่ะ ค่ะ
ตามไปให้
ใช่แล้วค่ะ
นะอันนี้ก็ขอสงวนสิทธิ์เฉพาะ ใครที่มีบุตรหลานแล้วอยากจะให้ผมตั้งชื่อให้
ค่ะ
ด้วยความยินดีถือว่าเป็นของขวัญสำหรับสมาชิกใหม่ของแฟนรายการ
เออ รับขวัญหลานรับขวัญหลานถือว่าเป็นหลานแล้วเนาะ
น้องสิน้อง
หลานค่ะอาจารย์รุ่นนี้แล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวคำถามอื่นนะคะของน้องเดี๋ยวเราจะตอบในช่วงท้ายของรายการนะคะตามที่อีเมลส่งมาเนาะนะคะแจ้งช่องทางก่อนนะคะช่วงหน้าเราจะพูดคุยสายสดกันเหมือนเดิมนะคะให้คุณผู้ชมนั้นลงทะเบียนก่อนค่ะสายสดที่หมายเลข
ครับ จ้ะ โอเค ค่ะ
02 496 0493 และ 02 496 0494 นะคะส่วน SMS ก็พิมพ์ PD ค่ะตามด้วยวันเดือนปีเกิดนะคะขอเวลาเกิดที่ชัดเจนด้วยนะคะข้อความคำถามที่ต้องการจะถามใครอยากจะทราบลัคนาราศีระบุจังหวัดที่คุณเกิดเข้ามาในข้อความด้วยนะคะแล้วก็กดส่งมาที่หมายเลข
จ้ะ
4221606 นะคะช่วงหน้าพูดคุยกัน
ครับ
แต่ช่วงนี้ค่ะ แน่นอนไม่พลาดอยู่แล้วนะคะ เรามาฟังคำพยากรณ์ของทั้ง 12 ราศีประจำวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
จ้ะ พระฤหัสบดีที่ 4 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2560 จันทรคติการขึ้น 9 ค่ำเดือน 6 ปีระกาครับ อีสานหรือตะวันออกเฉียงเหนือคือทิศที่เป็นสิริมงคล ส่วนทิศที่ควรจะหลีกเลี่ยงครับหรดีหรือตะวันตกเฉียงใต้ และทิศที่จะมีคนให้การอุปถัมภ์วันนี้คือทิศใต้หรือว่าทิศทักษิณนั่นเอง เปิดหัวด้วยชาวราศีมังกรเหมือนเช่นเคยครับ 16 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ วันนี้ระวังอุบัติเหตุเพศภัยนะครับสำหรับชาวราศีมังกร การทำงานวันนี้เขาบอกว่าให้อ่อนนอกแข็งใน อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ เพราะวันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างจะมีอิทธิพลต่อชีวิตการทำงาน สภาพคล่องโดยรวมการลงทุนวันนี้ขออย่างเดียว อะไรที่ไม่ถนัดอย่าทำ ถ้าทำในสิ่งที่รู้จริงก็มีเกณฑ์จะได้ส่วนต่าง อย่างที่เตือนเมื่อสักครู่เนี่ยระวังอุบัติเหตุทั้งตัวคุณเองและคนรักด้วยครับ
ค่ะและสีที่ถูกโฉลกค่ะ
เสริมด้วยโทนสีเทา
ต่อกันด้วยชาวราศีกุมค่ะ
13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคม ชาวราศีปลาคู่วันนี้เน้นคนที่อยู่ในระดับที่ต่ำกว่าเรา ลูกทีม ลูกน้องบริวารใจเขาใจเรานะครับทำอะไรต้องคำนึงถึง เงินเงินทองทองวันนี้ไม่เด่นไม่เหมาะกับการลงทุนครับ เก็บข้อมูลประเมินสถานการณ์ รุ่งขึ้นค่อยว่ากัน สุดท้ายหัวใจผมทายดีฮะแม้โสดก็มีโอกาสได้เจอกับสัมพันธภาพที่ดี
และสีที่ถูกโฉลกค่ะ
ลูกน้องนั้นสำคัญชะไหนไม่มีเขาเราเองก็ลำบากโทนสีส้มครับ
ค่ะ ต่อกันด้วยชาวราศีมีนค่ะ
14 มีนาคมถึง 12 เมษายน ในเรื่องของการงานวันนี้เน้นปล่อยของนะครับ ใครที่มีฝีไม้ลายมือโดยเฉพาะพวกทักษะความชำนาญเฉพาะทางเนี่ยวันนี้ถ้ามีเวทีให้เล่นให้แข่งนะครับ จะได้รับการยอมรับมากขึ้น แต่ในเรื่องของสิทธิประโยชน์วันนี้ระวังเห็นกงจักเป็นดอกบัว เห็นผิดเป็นชอบ มีเกณฑ์นะครับเข้าไปข้องเกี่ยวกับพวกอบายมุขหรือสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควร สุดท้ายในเรื่องรักถ้ามีโอกาสได้สานสัมพันธ์กับคนที่มีตำหนิ ผมถือว่าสมรูป
และสีที่ถูกโฉลกค่ะ
วันนี้ระวังปลาป่วยด้วยนะครับ สุขภาพอีกหนึ่งราศีกระโทนสีน้ำตาล
ค่ะ ต่อไปชาวราศีเมษค่ะ
13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคม ชาวราศีแกะวันนี้ทำอะไรผมฝากนิดเดียวฮะต้องจริงจังต่อเนื่องนะครับ อย่าโลเลเปลี่ยนแปลงไปมาหรือแม้กระทั่งทำอะไรตามอำเภอใจ ระวังจะมีปัญหาในเรื่องของความน่าเชื่อถือ เงินทองก็เช่นเดียวกันอย่าตึงไปซะทุกเรื่องทั้งกับตัวเองและคนใกล้ชิดต้องรู้ว่าอะไรควรจ่ายอะไรควรเก็บสุดท้ายในเรื่องของความรักคนโสดอย่าเชื่อมั่นในตัวเองให้มากจนเกินไปอย่าหลงตนคนมีคู่ระวังมีปัญหากับญาติผู้ใหญ่ครับ
และสีที่ถูกโฉลกค่ะ
วันนี้คงจะต้องเสริมในเรื่องของความเพียรหน่อยฮะ อย่าท้อนะเวลาจะเจอปัญหาทำอะไรต้องจริงจังกระโทนสีชมพูครับ
ต่อไปชาวราศีพฤษภค่ะ
14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายนในเรื่องของ ความจริงชีวิตในภาพรวมวันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับพอจะมีลาภผลทั้งเรื่องงานพอจะมีโชคลาภทั้งเรื่องคน สภาพคล่องการจับจ่ายใช้สอยวันนี้อันนี้เป็นเรื่องเดียวที่อาจจะไม่ค่อยดี อาจจะต้องจ่ายเพื่อคนอื่นไม่ค่อยได้ทำอะไรเพื่อซื้อหาความสุขให้กับตนเอง ความรักหัวใจภาพรวมใช้ได้นะครับจะมีเรื่องราวดีๆ ซึ้งกินใจเป็นไปได้นะครับ
ค่ะและสีที่ถูกโฉลกค่ะ
วันนี้คงจะต้องเสริมแต่ผมให้เสริมในเรื่องของงานนะพอจะมีลาภผลฉะนั้นวันนี้คุณต้องทำงานเชิงรุกกับโทนสีกรมท่า
ต่อไปชาวราศีเมถุนค่ะ
14 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมชาวราศีคนคู่วันนี้นะครับจับเสือมือเปล่าจับแพะชนแกะ การวิ่งเต้นการมองหาส่วนต่างการรับทำกิจธุระให้กับบุคคลอื่นวันนี้ลองดูนะครับ แต่ในเรื่องของการลงทุนวันนี้อย่าเอาไข่ใส่ตะกร้าเพียงใบเดียวครับต้องมีการบริหารความเสี่ยงด้วยสุดท้ายในเรื่องรัก ชาวราศีคนคู่วันนี้อย่าไปจริงจังอะไรมากโดยเฉพาะคนโสดวันนี้มีแต่ความฉาบฉวยครับ
และสีที่ถูกโฉลกค่ะ
วิ่งเต้นขวนขวายมองหางานเสริมก็ต้องกระตือรือร้นอีกหนึ่งราศีครับกับโทนสีฟ้า
ต่อไปชาวราศีกรกฎค่ะ
15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคมชาวราศีปูวันนี้เขาบอกว่าได้หน้าอย่าลืมหลังนะครับอย่าลุยไปข้างหน้าอย่างเดียวทบทวนประเมินผลสิ่งที่ทำในช่วงที่ผ่านมาว่าทิศทางมันถูกต้องหรือไม่ เงินทองรวมถึงการลงทุนเป็นอีกหนึ่งราศีครับวันนี้ที่ไม่เหมาะ จะมีเหตุหรือเรื่องราวที่ยากลำบากต่อการตัดสินใจเสียทั้งเวลาเสียทั้งทรัพย์ สุดท้ายหัวใจผมทายดีสำหรับคนโสดครับเหมาะสำหรับการสานสัมพันธ์ครั้งใหม่แต่ถ้ามีคู่แล้วต้องหักห้ามใจ
และสีที่ถูกโฉลกค่ะ
เสริมในเรื่องของเงินเงินทองทองเพราะวันนี้ไม่เด่นกับโทนสีแดงครับ
ต่อกันด้วยชาวราศีสิงห์ค่ะ
17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนอึดอัดหน่อยนะครับ ไม่เป็นตัวของตัวเองก็ได้ ในแง่ของการทำธุรกิจวันนี้ก็ไม่สามารถที่จะขยับขยายหรือเดินตามแผน ฉะนั้นวันนี้แค่ประคองและรักษามาตรฐานพอแล้ว แต่ในเรื่องของสภาพคล่องโดยรวมผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจนะครับอาจจะมีเรื่องฟุกๆนะครับใช้จ่ายน้อยลงก็ได้หรืออาจจะมีขาเข้าที่มากกว่าประมาณการ สุดท้ายในเรื่องรักมีเกณฑ์เกิดปากเสียงกับคู่ครองนะครับหรือมิเช่นนั้นวันนี้ตัวไม่ไกลใจก็ห่างครับ
และสีที่ถูกโฉลกค่ะ
โทนสีขาว
ต่อกันด้วยชาวราศีกันค่ะ
17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมการทำงานวันนี้โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้ใหญ่คนที่เป็นนายคนไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาหรือตัดสินใจอะไรขอให้คำนึงถึงภาพรวมเป็นหลัก สภาพคล่องก็เช่นเดียวกันครับจงพึงพอใจในสิ่งที่มีอย่าเปรียบเทียบกับคนที่มีศักยภาพการลงทุนที่เหนือกว่า ความรักหัวใจวันนี้ยังแข็งแรงนะครับและถ้ามีโอกาสได้ใช้เวลาใกล้ชิดกับสมาชิกโดยเฉพาะตัวเล็กเนี่ยถือว่าดี
และสีที่ถูกโฉลกค่ะ
วันนี้คงจะต้องเสริมในเรื่องของความหนักแน่นตัดสินใจอะไรให้คิดถึงภาพใหญ่เป็นหลักกระโทนสีบลอนเงินครับ
ต่อไปชาวราศีตุลค่ะ
17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน ความจริงใกล้เคียงกับราศีก่อนหน้าเลยนะวันนี้ให้รักษามาตรฐานเดิมในเรื่องของการทำงานก็พอเพราะวันนี้ตุลไม่เหมาะนะครับกับการริเริ่มอะไรใหม่ๆ ส่วนเงินเงินทองทองก็เช่นเดียวกันพยายามอย่าไปข้องเกี่ยวเข้าหุ้นระวังจะมีภาระเพิ่ม ความรักหัวใจวันนี้ต้องมีความหนักแน่นนะครับถึงจะมีปัญหาสุดท้ายสถานการณ์ยังมีโอกาสจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น
และสีที่ถูกโฉลกค่ะ
วันนี้คงจะต้องเสริมในเรื่องของหลักฐานความมั่นคงเน้นเรื่องของชีวิตอีกหนึ่งราศีนะครับกับโทนสีเหลืองจ้ะ
ต่อไปชาวราศีพิจิกค่ะ
16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมชาวราศีแมงป่องวันนี้ในเรื่องของการเงินการลงทุน การเข้าถึงสำคัญฉะนั้นต้องกล้าตัดสินใจข้อมูลสำคัญที่สุดนะครับ ความรักคนที่กำลังทำคะแนนใกล้เคียงกับเรื่องการลงทุนนะวันนี้ต้องเร่งแสดงผลงานระวังจะมีคู่แข่งแต่งานผมทายดีนะครับโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจมีโอกาสได้พบเจอพูดคุยวางแผนเกี่ยวข้องกับพวกลู่ทางใหม่ๆที่น่าสนใจ
และสีที่ถูกโฉลกค่ะ
ต้องกล้าต้องเร็วในเรื่องของการเงินการลงทุนกับโทนสีบรอนซ์ทองครับ
แล้วก็มาปิดท้ายกันที่ชาวราศีธนูค่ะ
16 ธันวาคมถึง 15 มกราคมวันนี้เหนื่อยหน่อย ในแง่ของการทำงานขาดตัวช่วยนะครับหรือในแง่ของการแข่งขันก็อาจจะต้องสู้รบปรบมือกับคนที่มีศักยภาพที่เหนือกว่าเรา เงินทองก็ไม่เด่นครับมีเกณฑ์เสียทรัพย์ในเรื่องของการรักษาพยาบาลด้วย ส่วนหัวใจวันนี้ไม่ต้องมองไกลไม่ต้องคิดเยอะทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็จะดีเองครับ
และสีที่ถูกโฉลกค่ะ
สุขภาพเตือนไปแล้วแต่ผมให้เน้นในเรื่องของบริวารเพราะวันนี้ขาดคนช่วยโทนสีส้มจ้ะ
นะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นคำพยากรณ์ของทั้ง 12 ราศีประจำวันนี้นะคะ คุณผู้ชมเข้าไปดูกันเพิ่มเติมนะคะ ได้ใน Facebook Fanpage ของเราค่ะ Miracle Channel TV นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันแล้วนะคะสำหรับสายสดลงทะเบียนได้เลยค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 024960493 และ 4960494 นะคะ แล้วก็ SMS พิมพ์ PD ค่ะ ตามด้วยวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดและข้อความนะคะ 4221606 พักสักครู่เดียวค่ะ
ครับ จ้ะ